สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีเด้อพี่น้องค่ะแนวทางจากผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีแนวทางของเพิ่นเนี่ยเข้ามา สี่งวดแล้วนะคะสี่งวดแล้วเขามาเป็นสามตัวสี่งวดแล้วบัดนี้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็เลยได้โทรเข้ามาหาปู่วัดป่าอุดรว่านำแนวทางชุดนี้ไปฝาก เอฟ ซี แน่เขาดีมากๆว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เราก็เลยนำมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีมื้อนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่กราบนมัสการค่ะปู่คะ ไก่เข้ามาแล้วมอเข้ามาแล้วคนหน่อยก็เลยโทรมาจ้ะนี่ค่ะปู่
อืม
ค่ะ ปู่มีอันใดมาฝากบ่คะปู่มื้อนี้คะ
มีแต่เลขกัน ผู้ใหญ่ใจดีแล้วเพิ่นว่า มันเข้า งวดงวดนี้งวดที่สี่เข้าวังหนึ่งหันงวดที่สี่
งวดที่วังหนึ่งหันงวดที่สี่แสดงว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่เป็นงวดที่ห้าติค่ะปู่
เออ มันงวดที่สี่เออแม่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้นะ เพิ่นว่าจะ ส่งมางวดนี้เลยคุยกันมื้อวานนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นเลยส่งมาให้ก็เลยพอดีกับบ่ทันอันมื้อวานนี่เพราะว่า ก็เลยว่า <coughs> ว่าจะปล่อยไปแล้วเพิ่นจะส่งมาให้จังซี่นะ
อืมค่ะปู่
เพิ่นว่ามันเข้ามาแล้วสี่งวด แต่ว่าไล่เอาสองงวดจ่อๆนี่งวดงวดก่อนนี่มันเข้า
ค่ะ
สองศูนย์เก้าตรงๆเลยไหม
โอ้ค่ะปู่
แล้วแล้วงวดวันหนึ่งหันก็มาเข้าอีกเจ็ดเจ็ดเก้าตรงๆเลยไหม
อ้าวเหรอคะปู่ มาแต่สามตัวตัวนี้เนาะค่ะปู่
เอ้า อันคือบ่เว้าสู้กันฟังซั่นดอก เราก็ว่าอันอันได้บอกอยู่ดีแล้วล่ะมันก็เราก็เลยว่าเอางวดนี้ละว่าซั่นเพราะว่า
ค่ะ
เอางวดนี้แล้วว่าซั่นให้มันนั่นเห็นนั่นพูดเพิ่งรู้ว่าซั่น
ค่ะ
เพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้วที่แรกเขาก็บ่เสียคือกันจังซี่นะ
ค่ะ
เขาเจ้าก็บ่เสียคือกันบัดนี้มันเข้ามา สามสี่งวดแล้วบัดนี้มันก็ เข้าฮอดสามตัวตรงตรงซะเด้
ค่ะ
ก็เลยเพิ่นก็เลยบอกมาละ
ค่ะ
เป็นเลขผู้ใหญ่ใจดีเออ
ค่ะปู่
ผู้ก็เลยว่าห้อยกันมันเข้าวันนี้คือบ่บอกตั้งแต่กี้แหน่เพียงคือจังงั้นจงไว้เฮ็ดหยังซะดอกโอ้ยก็ว่ามันสิบ่แม่นว่าซั่นเบิ่งมาเบิ่งมามันละเข้าสู่งวดว่าซั่น
ค่ะ
สามงวดสี่งวดแล้วว่าซั่นก็เลยยังก็เลยว่ามาให้ปู่เอาไปฝากเอฟซีแน่นี่ว่าซั่น
โอ้ ค่ะปู่
เอางวดก็ยังงั้นเพียงคือยังบ่บอกกันซั่นดอกก็ว่ามันสิบ่แม่นว่าซั่นเอ้าแม่นบ่แม่นก็บอกโลดมันเลขบ่หลายโตซั่นดอก
อันของเพิ่นนี่เขาแต่สามโตติค่ะปู่
แม่นแต่ที่แน่ๆว่างวดไว้ไว้นี่สองศูนย์เก้าแล้วก็มาต่อเจ็ดเจ็ดเก้าเลยนี่ล่ะ
ค่ะ
ให้ว่าต่อๆกันเลยล่ะอ๋อมันก็เข้าแต่สามโอ้แต่แต่เนี่ยก็บ่บอกกันเนาะยังว่าเสียดายอยู่ว่าซั่นว่าเราว่าเอาเอางวดนี้แล้วว่าซั่น
ค่ะ
เออให้มันเข้าให้มันเห็นเนี่ยมันแม่นเนี่ยว่าซั่นโอ้ยเสียดายเราก็เสียดายคือกันอยู่
ค่ะ
แล้วว่ามันสิบ่แม่นว่าซั่นบ่แม่นจังไดคือเบิ่งมาหลายงวดแล้วซั่นเอาเอางวดนี้แล้วว่าซั่น
ค่ะ
เอาไปฝากกับพี่เบิ่งดูปู่ว่าซั่น
ค่ะ
เป็นเลขบ่หลายคู่แล้วมีเลขกันสี่คู่
อ๋อ ค่ะปู่
กันสามตัวนั่นมีมีสองคู่สองตัวก็มีสองคู่นั่นนะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็เอาเล่นบนเล่นล่างไว้โลดเนาะเพราะว่าเขาก็เพิ่งจะเพิ่นหัวจะส่งมาให้งวดแรกเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่ามันเข้าดีแล้วเพิ่นเลยว่าเห็นของปู่นั่นวังหันของปู่มันก็เป็นสองเนาะ
ค่ะ
เก้าเจ็ดสองเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้แห่งตรงได้ปู่ว่าซั่นว่าอันนี้ตรงๆเลยว่าซั่นว่า
ค่ะ
วันหนึ่งหันว่าโอ้ยก็คือบ่บอกกันวันหนึ่งก็ได้เน้นคู่เดียวคือกันได้ที่สะดอกกันเจ็ดอันเก้าเจ็ดสองสะดอก
ค่ะ
โอ้ยอันนี้ตรงๆเลยปู่ว่าซั่นเจ็ดเจ็ดเก้าเลยว่าซั่น
อืม ค่ะปู่
เนี่ยว่าเพิ่นก็เลยเอางวดนี้เราปู่เอาไปฝากเอฟซีเนี่ยว่าซั่น
โอ้ให้เป็นจังบุญคืออันเพิ่นว่าก็ดีเนาะค่ะปู่เนาะ
จังพันมาเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าบัดมาฮอดหูเฮาแล้วมันสิเป็นจังไดซะเด้เพิ่นคือเพิ่นก็ว่าอยากให้ทั้งหมดที่ผ่านมาพุ่นเนี่ยเพิ่นว่าเอ้าเพิ่นก็บ่บอกบอกโลดซั่นดอกเอามาฝากกันที่ให้เพิ่นได้นำซั่นดอกมันบ่หลายตัวเขาเจ้าก็บ่ว่าดอกกันซ้ำนี้นึงซั่นดอก
ค่ะ
ผู้เขาเจ้ามักเขาเจ้าก็สิซื้อตามดอกซั่นดอก
ค่ะ
ผู้บ่มักเพิ่นก็เลี้ยนผ่านคือเก่าล่ะซั่นดอก
ค่ะ
ก็เลยเอานี่ล่ะเพิ่นส่งมาให้มื้อวานเนี่ย
โอ้ ค่ะปู่
มันมีเลขอยู่อันสี่คู่
ค่ะ
เอาจดเลยเด้อ
ค่ะ
เอาเอาจดสามตัวกัน
ค่ะ
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่งค่ะ
อืมมันก็ซ้ำมาเลขสองตัวแล้วล่ะวันตัวก็มาเลขกันสองคู่แล้วล่ะพอมันก็ว่าตัดออกมันก็เป็นตัดท้ายซื่อๆไหม
ค่ะ
ซ้ำเลขสองคู่ละเก้าสี่หนึ่งแล้วมันก็ตัดออกสี่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็อีกคู่ก็เป็นศูนย์สองแปด
ศูนย์สองแปด
แล้วมัน ก็มาตัดออกแล้วมันก็มาตัดออกแปดสองไหนไหมมันก็ซ้ำเลขสองคู่ตัวมาตัดท้ายออกซื่อเนาะ
ค่ะ
คันว่าตัดท้ายออกก็ซ้ำว่าเลขสองคู่นะนี่เพิ่นเลยเป็นเจ็ดสี่คู่
ค่ะ
บ่หลายซ้ำนี่กันหรอกขอให้มันมาตรงๆคือหวดภาคที่ผ่านมาในเด้อซั่นเนาะ
ค่ะ
เอามันแม่นอีหลีนะปู่ว่าซั่นเพิ่นจังมาย้ำอยู่นะ
ค่ะ
จังว่าก็เลยเอามาฝากที่ก็น่าซั่นดอกคือจังมันคือว่ามันเข้าคักเข้าแน่แท้ๆนี่มาฮอดหัวเฮามันสิเป็นจังไดเนาะพิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะปู่
จากเด็กผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นคุยกันเมื่อวานนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าไปฝากที่เบิ่งเพียงปู่มันคือเข้าตรงคักแท้ว่าซั่น
ค่ะปู่
ก็สิมีเท่านี้เนี่ยบ่หลายตัวเด้เพราะว่าซ้ำบ่เลขสองคู่น่ะแต่ว่าบัตรบัตรตัวอันตัวนี้มันก็ตัดออกเป็นแปด
ค่ะ
แปดสองบ่ที่จริงมันต้องเป็นสองแปดที่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แล้วเพิ่นบอกมาจังซี่ก็เลยบอกไปจังซี่นะ
ค่ะปู่
เพราะว่าตัวตัวเก้าเก้าสี่หนึ่งนี่เพิ่นก็ยังตัดออกเป็นสี่หนึ่งอยู่แต่ว่าบัตรตัวศูนย์สองแปดมันตัดออกเป็นแปดสองซี่นะ
อืมก็เอาตามเพิ่นแหล้วเนาะค่ะปู่
อืมก็ตามเพิ่นส่งมาให้นี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคันเฮามักตัวใดเฮาก็ปีนเอานั่นเอาเนาะแม่นบ่
ค่ะปู่
หาแต่มันบ่ตรงคือจังผ่านมาจังผ่านมานี่ก็เราก็ห่วยก็เว้าคักอยู่เด้อล่ะเว้าตาตีตาล้านอยู่เด้อล่ะนี่ก็เลยเราเสียดาย
ค่ะ
เราว่าบ่ได้เอาให้นะ
ค่ะ
คุยกันมาตลอดเด้แต่ว่าบัดเรื่องตัวเลขนี่เพิ่นบ่ได้เว้ากันนะ
ค่ะ
รู้จักกันแต่โดนแล้วเพิ่นหมู่เดียวกันนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นเป็นโยมนะ
ค่ะปู่
อืมมันเป็นโยม
ค่ะปู่
เอาก็ได้ไปละ
ได้เวลาพอดีเลยค่ะปู่คะ
อืมก็มีเท่านี้ละนี่ละพอว่ามีเลยสำเร็จสองคู่ละเก้าสี่หนึ่งแล้วก็ศูนย์สองแปด
ค่ะ
อันสองที่เป็นตัดออกทั้งไทยมันสิซื้อดอกเดียวเบิ่งก็ได้
ค่ะ
ให้มาตรงๆคือจังว่าที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ
ค่ะปู่
งวดก่อนก็ สองศูนย์เก้าตรงๆเลยเลยว่าซั่น
ค่ะ
เอามันออกตรงปานนั้นบอกว่าซั่นเพิ่นก็ยืนยันว่าตรงเป๊ะเลยได้ปู่ว่าซั่น
ค่ะปู่
บางงวดบางหนึ่งหันนี่แกงเจ็ดเจ็ดเก้าตรงๆเลยว่าซั่นเข้าแต่สามตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปโอ้มันคือจังสิตรงกับแถวเสด็จผู้วานน่ะ
ค่ะ
เอาเอาไว้ลองเบิ่งเนาะ
ค่ะปู่
ของพระใจดีเพิ่นส่งมาเพิ่นก็ว่าเขาคักเขาแน่นะปู่ก็เลยว่าเอาเอามาฝาก เอฟ ซี กับแม่กันมันเข้าปานนั้นซั่นดอก
ค่ะ
เขาเจ้าก็จะพ่อใจจังซี่ละจะพ่อน้อยๆตัวจังซี่ละซั่นดอก
ค่ะปู่
เอามีโชคพี่หมานเด้อ
ค่ะปู่
เอฟ ซี เอฟมินสู่ผู้ทุกคนนั่นล่ะเออ
ค่ะ
เอาวันที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
อืมเอามีโชคพี่หมานทุกผู้ทุกคนเฮงๆปังๆอืม
ค่ะปู่ขอบคุณค่ะ
เอาเรื่องพร
กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางค่ะคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโทรมาบอกปู่วัดป่าอุดรนะคะซึ่งเพิ่นรู้จักกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย เพิ่นได้มาสี่งวดแล้วนะคะพี่น้องคะ เพิ่นเข้าแต่ อ่าที่ผ่านมาสี่งวดนี่เพิ่นเข้าแต่อัน สามโตนะคะพี่น้องคะเพิ่นเข้าสามโต นะคะมื้อนี้เพิ่นก็เลยว่าโอ้มันเข้าดีก็เลยอยากให้ปู่นำมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเนาะพี่น้องเนาะแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีนะคะเพิ่นให้มาเก้าสี่หนึ่งศูนย์สองแปดนะคะพี่น้องคะเก้าสี่หนึ่งศูนย์สองแปดแล้วก็สี่หนึ่งแล้วก็แปดสองมีซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อมีซ้ำนี่นะคะ แต่ละงวดเพิ่นสิมีแค่โค้งเดียวบ่มีโค้งหนึ่งโค้งสองโค้งสามนะคะพี่น้องคะมีเทื่อนี้นะคะมีคลิปเดียวสำหรับ ต่อหนึ่ง หนึ่งงวดเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอนะคะพี่น้องแนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะจากปู่วัดป่าอุดรนะคะแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็เข้ามาสี่งวดติดต่อกันแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางชุดนี้ของปู่วัดป่าอุดรค่ะเออของผู้ใหญ่ใจดีนะคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะผู้ละใบสองใบหาเทียมวิโชคไปน้ำกันนะคะ เอาขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอบคุณขอบคุณปู่วัดป่าอุดรพร้อมค่ะเอาแอกซิได้ขอตัวล่าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะเอาไว้พอกันไหมก็ไปในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ